ผลิตที่เกิดขึ้นในยุคอาณานิคม
อืม
ขีดเส้นแบ่งกันของเธอของฉันปัจจุบันไอ้เส้นมันไม่เหลือแล้ว
เราก็ประสบการณ์ของเรากับมรดกโลกก็เป็นเช่นนั้น
ชัดเจน
อืม
นะครับ
อืม
ถัดไปก็คือพบว่า รัฐทุกรัฐจะทำการแทรกแซงระบบการเงินมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งเมื่อก่อนการเงินเสรีการเงินเสรีเมื่อกี้อันแรกเนี่ยพูดถึงอุตสาหกรรมนะอุตสาหกรรมเสรีตอนนี้การเงินเสรีนั้นเนี่ยการเงินก็ชักถามตัวเองแล้วว่าจะยังคงปล่อยให้มันเสรีอย่างนี้เหรอ
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็จะเกิดอาการที่ว่ามี financial node ผู้ควบคุมกติกาการเงินในระบบกลางๆของโลกมากขึ้น
มาบริหารจัดการ
จัดการมากขึ้น
คือไม่ใช่ปล่อยไปค่าเงินเป็นไงก็ปล่อยไปไม่ต้องมีจัดการละอ่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันจะมีการจัดการมากขึ้น
อ่าฮะ
มีการชี้นำแต่ไม่บังคับ
อืม
แล้วก็บางเรื่องก้าวไปสู่การบังคับแต่บังคับในระดับภูมิภาคละเพราะในภูมิภาคมันเริ่มจับกลุ่มมากขึ้นเลยนี่
อืม อืม
เวลานี้ FTA นะอาจารย์ตั้งแต่ FTA ชิ้นแรกที่เคยเซ็นกันในโลกมาถึงปัจจุบันนี้ห่างกันไม่ถึง20 ปีนะ FTA มีเป็นจะเป็นพันฉบับอยู่แล้วเวลานี้ในโลกเพราะนั้นมันก็ก่อให้เกิดพลังในการตกลงกันข้ามแดนของรัฐว่าเราจะต้องทำด้วยกันใช่
อืม มันก็ขับเคลื่อนกันไป อืม
นะฮะถัดไปก็คือว่า วิกฤต ระหว่างอิ่มท้องกับอิ่มถังจะเอาอยัางไง แผ่นดินในโลกมีแค่นี้น้ำดิบในโลกมีแค่นี้เธอจะเอาที่ชิ้นเดียวกันเนี้ยจะเอามาปลูกเพื่อให้มันอิ่มท้องเราหรือจะปลูกเพื่อให้อิ่มถังรถ
เออ ปลูกเป็นอาหารหรือปลูกเป็นพลังงาน
ใช่เพราะมันจะมาพร้อมกันทั้งวิกฤตอาหารและวิกฤตพลังงาน
อืม มาพร้อมๆกัน
มนุษย์กำลังก้าวไปสู่ 6,000 ล้านคนแล้วเวลานี้และอีกไม่นานมันจะก้าวไปสู่
อืมอืม
7-8 พันล้านคนต่อไป
อืมอืม
ท้องมันเยอะขึ้นนี่
อืม
แล้วก็ไอ้ท้องที่เยอะขึ้นเนี่ยไม่ใช่ประเด็นใหญ่ที่สุดแต่ประเด็นใหญ่ที่สุดคือคนชั้นกลางเติบโตขึ้นมากในโลกสมัยก่อนมันมีคนรวยมากกับคนจน
อืม
ระหว่างนี้เนี่ยมันกำลังเกิดคนชั้นกลางและคนชั้นกลางเนี่ยเวลาเปลี่ยน รสนิยมของเขาเนี่ยเขาเปลี่ยนเรื่องการกินก่อน
กินเยอะขึ้นใช้พลังงานเยอะขึ้น
อาจารย์ดูง่ายๆ
อืม
ร้านอาหารญี่ปุ่น
อืม
ร้านอาหารญี่ปุ่นนี่เอาไว้ ขายคนชั้นกลางดีๆนี่เอง
อืม
แล้วมันโตกันจนกระทั่งมหาศาลเลยนะฮะเต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลย อืม
นี่เป็นตัวอย่างในประเทศไทย
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ข้อขัดแย้งระหว่าง การใช้ทรัพยากรอันมีอยู่อย่างจำกัดเพื่ออิ่มถังกับอิ่มท้องเนี่ยมันจะเป็นประเด็นใหญ่ระดับโลก
อืม
และเรื่องนี้มันจะนำมาสู่โอกาสภาวะกระทบกระทั่งสงครามแย่งชิงพื้นที่
อันนั้นก็ถึงภาพกว้าง
เกิดขึ้น
แต่ในฐานะผู้ประกอบการฟังอย่างเงี้ยหกเจ็ดข้อของอาจารย์เนี่ย
ฟังแล้วหดหูนะ
ฟังแล้วหดหู่แต่มันก็มีโอกาสเหมือนกันนะ
มีนะทีนี้
อ่า
ผู้สูงอายุกำลังจะโตเป็นสัดส่วนประชากรสำคัญของโลกสมัยก่อนนะสถาปนิกเวลาวาดแบบนะสร้างตึกสูงเวลาแบบที่เป็นตัวจำลองมนุษย์เนี่ยจะเป็นแบบชายเต็มวัยอายุ30ปีถือกระเป๋าเอกสารแบบเจมส์บอนด์
เออ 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 เออเออ
ผู้หญิงถือสะพายกระเป๋าเดินเข้าออกดูความสูง
อืม เราโตมาก็อยากเป็นอย่างนั้นอ่ะอืมอืม
บันไดเลื่อนต้องชันแบบนี้
อืมอืม
ราวจับและอะไรต่างๆเนี่ยออกแบบมาเพื่อคนโตเต็มวัยแต่ต่อไปเนี่ยไม่ใช่
คนหนุ่มสาว อืม
มันจะเกิดเป็นสิ่งที่การออกแบบซ้อนสองคือออกแบบสำหรับคนอายุรุ่น
อืม
30-40 แต่พร้อมๆต้องออกให้กับคนอายุ 60 ขึ้น
อ
ไปจนถึง 90 เพราะคนเหล่านี้จะอยู่กับเราอีกนาน
ื ม อืม
แล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะไปญี่ปุ่นวันนี้เขาเปลี่ยนแล้ว ราวจับเขาจะมีสองความสูงเลยความสูงสำหรับคนหนุ่มสาวที่ยังหลังยังไม่ค้อมลงมา
อืม อืม
กับราวจับที่มีอยู่ระดับล่างระดับล่างนั้นตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุได้ใช้หมด คนพิการคนชราคนบาดเจ็บล้มป่วย
อืม อืม
เพราะอุบัติเหตุรถยนต์เนี่ยยังคงเป็นสาเหตุใหญ่มากที่ทำให้คนพิการนะครับเพราะฉะนั้นเขายังต้องอยู่ในสังคมนี่
อืม อืม
ต้องให้เขาสามารถเข้าถึงการใช้ประโยชน์จากสิ่งบริการสาธารณะได้
อืม อืม
งั้นการออกแบบราวจับในห้องน้ำ จะมีความหมายมาก
อืม
การออกแบบเรื่องของ กิจกรรมต่างๆอาหารสำหรับผู้สูงอายุโอ้โห
สิ่งของเครื่องใช้อาหาร
แล้วเราเนี่ย
ดูแลสุขภาพ
ดูแลสุขภาพ
อืม
การค้นหาจิตวิญญาณเพราะคนจะเหงามากขึ้น
อืม
เพราะยิ่งการแข่งขันสูงขึ้นมากคนข้ามแดนมามากมายพูดภาษาสารพัดสารพัดวัฒนธรรมในที่สุดเธอจะกลับเข้ามาค้นหาตัวเองแล้วเอ๊ะฉันคือใครมาจากไหนและฉันจะไปไหนเพราะนั้นเพลง
อ่า
อุตสาหกรรมเพลงภาพยนตร์บันเทิง
ผมเห็นเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งอะไรนะเปิดห้องแถวแล้วก็ฝึกสมาธิกัน ก็เป็นธุรกิจได้นะ
ถูกต้องครับ
เออ
การค้นหาเรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพจิตวิญญาณเนี่ยจะกลายเป็นเทรนด์ใหม่ๆของโลกที่จริงๆแล้วคนไทยเนี่ยเก่งนักเลยให้เรื่องอย่างเงี้ยขอให้รู้เหอะ
เออ อืม อืมอืม ก็นี่สปาสเปอร์อะไรเต็มไปหมดเลยแต่ว่ามันก็มีโอกาสแต่ในขณะเดียวกันเมื่อกี้ผมติดใจเดี๋ยวผมจะ ประเด็นของอาจารย์ดีแล้วเดี๋ยวผมไปขัดเองนะเดี๋ยวหายไป แล้วทำไมเราต้องเปลี่ยนเมื่อกี้อาจารย์บอก mass product เป็น creative ไอ้ภายใต้เงื่อนไขเนี่ยมันต้องเปลี่ยนอะไรบ้างเพราะเดี๋ยวนี้สมมติอาจารย์พูดเรื่องสุขภาพเนี่ยนะสปาเต็มไปหมดเลย
เปลี่ยนจากการมองเพื่อหวังรวยท่าเดียวนั้นเนี่ยเปลี่ยนมามองที่ยืนของตัวเองมากขึ้น
แล้วมันจะทำไง อืม
เรามีวัฒนธรรมดีๆ
อืม
มีประวัติศาสตร์จริงในขณะที่อีกหลายประเทศเนี่ยแกหาประวัติศาสตร์แกไม่เจอนะ
อืม อืม
แล้วก็เรามีบุคลิกนิสัยที่มันติดมาใน DNA เราแล้วความเป็นมิตรไมตรีเราได้ที่หนึ่งของโลกมาเป็นเวลาหลายปีมันเพิ่งมาตกออกไป2
อืม
ปีนี่เองนะ
เขา
ความเป็นมิตรไมตรี
เราทะเลาะกันเองด้วยไม่ได้ทะเลาะกับคนอื่นด้วย
เราทะเลาะกันเอง เพราะฉะนั้น3ตัวนี้เป็นสิ่งที่ประเทศต่างๆในโลกหาอย่างเราไม่ได้ส่วนที่4ก็คือ ที่ตั้งที่เราคุยไปแล้วที่ตั้งของประเทศไทยอยู่ในที่ที่ใครๆก็ต้องแวะนา
เออ อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย4อย่างเนี้ย มายืนมองให้ดีตกลงเรามีที่ดินเท่าไหร่เรามีคนเท่าไหร่เรามีนิสัยใจคออย่างไร
อืม
เรามีวัฒนธรรมประวัติศาสตร์พื้นฐานของเราเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นในเรื่องการบริการด้านท่องเที่ยวในเรื่องการบริการสุขภาพในการค้นหาความหมายแห่งชีวิตการแก้ไขความเหงา
อืม โอเค อืม
หรือว่าการพูดจากับผู้คน
คือเราต้องหาจุดยืนของเราให้ชัด
ใช่พอได้แล้วนะมันจะแสดงออกมาในสินค้ามันจะแสดงออกมาในบริการมันจะแสดงออกมาด้วยนโยบายพอเป็นอย่างนั้นปั๊บที่เรียกว่า
โอเคเข้าใจแล้ว
Creative City
อืม
เมืองแห่งความสร้างสรรค์ความสร้างสรรค์ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าไปทำอะไรที่มันประหลาดทูบยักษ์ของโลกแล้วล้มลงมาทับกันตายอันนั้นไม่ใช่
อืม อืมอืม อืม
ไอ้ใหญ่ที่สุดของโลกไม่ใช่สาระไอ้สิ่งสำคัญก็คือว่ายืนอยู่บนความเป็นจริงของตัวเอง แล้วทำออกมาแล้วใครๆก็เลียนแบบไม่ได้
ไม่ได้เพราะฉะนั้นไอ้ที่อาจารย์บอกว่าเราเมื่อก่อนเราผลิตแบบของทุกอย่างเหมือนกันหมดแล้วก็เอาไปขายมันก็ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วมันไม่มีให้ไปเอาแล้ว
เราสู้จีนไม่ได้
โอ้ไม่มีทาง
วันนี้ผู้ประกอบการหลายคนบอกว่าโอ้เดี๋ยวนี้สู้จีนไม่ได้
บังคลาเทศศรีลังกาอินเดียจริงอยู่ค่าแรงจริงๆกำลังขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้ววันหนึ่งเขาก็ต้องไปหยุดแล้วจีนแล้วเขารู้ตัวเองเขาแล้วด้วย
เข้ามา อืมอืม อืม
จีนก็บอกว่าไม่เอาแล้วนะไอ้ประเภท มุ่งหน้าไปสู่การส่งออกเป็นก้อนๆก้อนๆลดราคาแหลกๆไม่เขาจะก้าวไปสู่เรื่องเทคโนโลยี
อืมอืม อืม อื
เขาจึงได้ทำรถไฟอุตลุดไง
อืมอืมอืม
แล้วของอินเดียเขาก็ก้าวไปสู่แบบนั้นแล้วแต่บังคลาเทศศรีลังกาเนี่ยคือคนที่กำลังทำเรื่องนี้แข่งกับเราได้สบายเพราะว่าต้นทุนทางแรงงานเขายังถูกมาก
แล้วเราก็ไม่ควรลงไปแข่งกับเขาใช่ไหม
แล้วเราก็ไม่ควรจะไปแข่งกับเขาเลยนะเราควรจะก้าวต่อไปอุตส่าห์เป็นประเทศอายุเกือบพันปีเนี่ยนะ
อืม อืม
เรามีของดีๆเยอะแยะเลยแล้วเราก็หยิบขึ้นมาแล้วคนของเราสามารถนำเสนอได้
อืม
เพราะนั้นเรียนภาษากันเถอะ
อันเนี้ย
ตื่นตัวเรื่องภาษา
ก็จะบอกอาจารย์ว่าจะฝากอะไรท่านผู้ประกอบการ
หนึ่งตื่นตัวเรื่องภาษา
เรียนภาษา
ถ้าท่านตื่นตัวเองไม่ทันคำว่าภาษานี่ไม่ใช่แค่ภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นอะไรงั้นเท่านั้นนะครับแต่ภาษาคอมพิวเตอร์ด้วยรู้เหอะ
ฮะฮะ อืม
รู้มากรู้น้อยก็เอาเถอะ
อืม
นะครับสองก็คือว่า หันมาค้น ท่านเนี่ยมาจากพื้นฐานหลายคนไม่ได้คนกรุงเทพไปซ้ำมาจากทำมาหากินกรุงเทพกลับไปดูบ้านตัวเอง
อืม
ดูซิว่าตอนที่ท่านโตขึ้นมานะมันมีอะไรที่มันสร้างแรงบันดาลใจสร้างความประทับใจให้กับท่านท่านไปยืนอยู่บนฐานนั้นแล้วไปร่วมกับคนในชุมชนท้องถิ่นเพื่อช่วยกันทำให้ของที่มันฟังดูเหมือนกับพื้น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 
อืม อืม
ผ้าขาวม้าเนี่ยนะครับในภาคอีสานนั้นเนี่ย
อืม
วีเวียนเวสต์วูดนะฮะซึ่งเป็นนักออกแบบชื่อดังก้องโลกนะ
ของโลกอ่ะ
มาเห็นนะเขาตื่นเต้นประทับใจ
ผ้าขาวม้าเราเนี่ยเออ
เขาบอกไม่น่าเชื่อว่าหน้าตาคล้ายผ้าลายสก๊อตของเขานะแต่ว่าใช้งานประโยชน์สารพัดตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตายเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าประทับใจมันมีเรื่องเล่าไงเห็นไหม
เออ อืม
พอผ้าขาวม้าผืนนี้มันถูกเล่านะอีกหน่อยผ้าขาวม้าขายพร้อมซีดีที่เล่าเรื่องความเป็นมาของผ้าขาวม้า
อืม อืม
คนซื้อเนี่ยมันไม่ได้ซื้อผ้าขาวม้าซะละ
อืมอืมอืม
อาจารย์เวลาคนบางคนนะไปซื้อ Dior
อืม
ผ้าพันคอ
ผ้าพันคอ
Dior
อืม
ถามว่าเพราะแบรนด์มันเฉยๆ
อืม
แต่ถ้าเกิดเราอธิบายต่อไปด้วยมันมีที่มาที่ไปของมันยังไงญี่ปุ่นชอบทำอย่างนี้
อืม
ญี่ปุ่นไปเที่ยวนะอาจารย์นะ
อืม
แป้งห่อถั่วกับถั่วห่อแป้งทุกเมืองเพียงแต่ว่าแป้งห่อถั่วเมืองเนี่ยจะเน้นไปที่หมาตูบหูดำ
เออ
แกก็มีเรื่องเล่ากับหมาตูบหูดำเพราะนั้นจะไม่มีแป้งห่อถั่วหมาตูบหูดำที่ไหนเลยในญี่ปุ่นนอกจากที่นี่ต้องมาซื้อที่นี่
อืม
เพราะแกไม่ได้คิดจะขายของ
มันมีเรื่องเล่ามี
แกไม่ได้จะขายของแกขายแบรนด์เพราะนั้นไอ้หมาตูบหูดำตัวนี้ก็เลยไปเป็นตราอยู่บนเสื้อไปเป็นตราอยู่บนของประดับอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับไอ้ถั่วห่อแป้งและแป้งห่อถั่วนี้อีกแล้ว
แกจะ แล้วก็ขายได้
ขายไม่จบนะ
เพราะฉะนั้นกลับไปเรียนรู้ภาษากลับไปถิ่น
กลับไปถิ่น
อืม
เอาแค่สองอย่างนี้ก่อนก็พอ
อืม
รู้ภาษาต่างๆที่ตัวเองยังไม่ค่อยรู้แล้วก็รู้ถิ่นเพราะรู้ภาษามันเป็นเครื่องมือสำคัญมากของมนุษย์ในการไปเที่ยวเปิดความคิด
อืม รู้ถิ่น อืม อืม
พอเปิดความคิดได้นะข้างบนมันบานนะฐานมันต้องแข็งนะ
อืม แล้วเอาตรงนั้นมาปรับ
นั่นแหละพอตรงนั้นเนี่ยมันมนุษย์เนี่ยสมองมันดี
อืม
มันจะเชื่อมเอง
อืม
โอ้ฉันมีอย่างนี้แล้วมันไปอย่างนี้ได้แล้วเดี๋ยวฉันทำยินดีครับ
อืม ขอบคุณมากเลยอาจารย์วันนี้ได้ความรู้เยอะมาก แล้วผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมก็จะเอาข้อคิดของอาจารย์ไปปรับใช้ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมครับนั่นก็คือดร.วีระศักดิ์ โควสุรัตน์นะครับผู้อำนวยการสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนา ITD ถ้าท่านสนใจงานของ ITD งานของอาจารย์วีระศักดิ์นะครับ
.th.
www.itd.or.th นะครับสำหรับวันนี้ผมสุรนันท์เวชชาชีวะพร้อมทั้งอาจารย์วีระศักดิ์ โควสุรัตน์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ